โดยทางปภพิจิตรนะครับรายงานความเสียหายพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนะฮะของพิจิตรเนี่ยเจอพัดถล่มไปสามอำเภอ ก็จะมีอำเภอบางมูลนากนะฮะอำเภอดงเจริญอำเภอตะพานหินเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานครับมีบ้านประชาชนนะฮะแล้วก็วัดโรงเรียนเนี่ยเสียหาย ยี่สิบสอง ตำบล เก้าสิบห้า หมู่บ้านรวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง หลังคาเรือน โดยเฉพาะที่อำเภอบางมูลนากอันเนี้ยพายุซัดหนักสุดเลยนะครับเสียหายไป สิบ ตำบล ห้าสิบเก้า หมู่บ้านรวมแล้ว แปดร้อยแปด หลังคาเรือน ยังพบว่าแรงลมพายุครับที่พัดแรงนะฮะต้นไม้ก็หักโค่นทับบ้านประชาชนล้มกีดขวางถนนเนี่ยนะฮะแล้วก็พวกสายไฟขาดไม่สามารถจ่ายไฟได้ตามปกติอันนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานนะฮะหลายชั่วโมงในการแก้ไขทางผู้ว่าพิจิตรครับท่านสั่งการให้ในอำเภอทั้งสามอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนเร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายและจัดเจ้าหน้าที่ออกให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพความเสียหายแก่บ้านประชาชนและก็ระบบไฟฟ้าให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติให้เร็วที่สุดครับ